สวัสดีค่ะ หนูน้องใหม่อนันตยา ชุมเสนาเด้อค่ะกะเป็นลูกหลานชาวบุรีรัมย์นี่แหละค่ะมื้อนี้กะมาให้กำลังใจนะคะสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะคะกะบ่มีหยังเว้าใหม่ก็เป็นคนอำเภอคูเมืองค่ะอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อกะสู้ๆค่ะบ่มีหยังหลายกะ แค่นี้นะคะพ่อ ต้องฮักให้สุดใจ ความซื่อต้องได้ หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อย ยันแต่อ้ายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ขอบคุณค่ะ